แบตทำไมชาร์จแบตไม่ขึ้นเท่าไหร่วะแบตชาร์จใหม่ๆอยู่
ไหน
ที่มันทำงานไอ้กฤษดามันเผื่อไว้ไงพลิกไว้นั่นเลยนะ
ใช่ใช่ 3D พี่
เออเผื่อไว้ 3D อ่ะ
นี่ไงเหมาะแล้วสติ๊กมันต้องฝาดขึ้นข้างบน
เดี๋ยวเผื่ออะไรแล้วหลงอ่ะนะ
ใช่ใช่
แต่ไม่เหมาะการฮอปหรอก ไปดันขึ้นแล้วมันจะไม่เนียนไงเพราะดันขึ้นมากอ่ะพื้นที่มันจะนั่นอ่ะ
อ่า ใช่
เราดูฐานมันในฐานใหม่ที่จริงๆมันเหมือนมันไม่แรงเลยว่ะหรือว่าไม่ครบรอบมันวะ
ยังไม่ครบไซเคิล
ไอ้เก่าแรงกว่าเยอะเลย
อืม
แล้วก็ไม่บอก
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะจะส่งไปให้ เดี๋ยวส่งให้จันหมีดู
ไอ้สายฝาต้องทิมเอายุ่งอ่ะ
ผมทิ้งให้แล้ว
สายฝานะ
ผมทิ้งให้แล้ว ปล่อยมือนิ่งไปละลองดูดิ แต่มีลมนะ
เหลือนิดๆเนี่ยปล่อยมือเนี่ย
เออนะ
เนี่ยปล่อยมือ
ได้นะ มันอยู่ที่ลมแล้วพี่
เราหาโยกไปโยกมาเผื่อ
เออไม่ให้มือตาย t-rex 150จบรีวิว